ขอบตาดำหายจริง แอม confirm
ขอบตาดำหายจริงค่ะ
ขอบตาดำหายจริง confirm ค่ะ
ขอบตาดำมากค่ะทุกคน ตอนนั้นแอมคิดว่าอาหารเสริมเนี่ยนะ จะช่วยเรื่องขอบตาดำ เนี่ยเมื่อก่อนนะคะ ที่แอมยังไม่ได้ทานเนี่ย ใต้ตาดำแอมคือดำมาก บวมด้วย หลังจากทานไปสอง week เนี่ย อาการใต้ตาคล้ำแอมก็จางลง กล้าพูดตรงๆได้เลยนะคะ ว่าจางจริงเลิศมาก
คือปัญหาเรื่องขอบตาดำอ่ะมันหาทางรักษายากมากเลยนะ เนี่ยให้ดูวิดีโอนี่คือของจริงนะคะ จะเห็นได้ว่ามันดำจริงๆดำมากๆเนี่ยค่ะ และตอนเนี้ยคือนี่เพิ่งทานไป สิบสี่ วันเองนะคะ เห็นไหมคะว่ารอยดำเนี่ยมันหายจริง มันจางลงไปเยอะมาก
มีปัญหาเรื่องขอบตาดำนะคะ เป็นคนตาลึกด้วย นอนดึกด้วยค่ะ ตาเนี่ยนะคะ ดูคล้ำโทรมแล้วก็มีปัญหาแบบผิวริ้วรอยด้วยนิดหนึ่งนะคะ สิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ ขอบตาที่ดำๆเนี่ย มันก็เริ่มแบบสว่างกระจ่างใสชัดขึ้นนะคะ ก็แบบว่าหน้าสดก็รอดอะไรแบบนี้นะคะ